ช่วงนี้เราติดอนิเมะเรื่องหนึ่งงอมแงมมากเลยค่ะเรื่องราวก็คือมีหมอยาหญิงคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องพิษมาก
ค่ะ
แล้วก็ได้มาเป็นนางในจนเลื่อนขั้นเป็นผู้ทดสอบพิษให้กับนางสนม
โดยปกติ
นางสนมหรือว่ากษัตริย์ที่จะทานอาหารนะคะ ก็ต้องมีนางคอยชิมก่อนว่าถ้วยนี้มีพิษหรือเปล่าคดีมากมายเกิดขึ้นนางก็ได้มีส่วนร่วมในการไขคดีช่วย
เกิด
และอีกอย่างตัวนางเองก็มีเรื่องราวที่ไม่อยากเปิดเผย ในการไขคดีนางก็จะแค่บอกเหตุผลว่าคดีนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่กล้าบอกความคิดตัวเองว่าคดีนี้ใครเป็นคนทำเพราะงั้นแล้วเรื่องราวชีวิตในรั้วในวังของนางจะมีอะไรบ้างแล้วก็
ศพที่เกิดขึ้นแล้วก็คดี
นางจะไขได้ว่ายังไง สามารถติดตามได้ที่ Netflix ชื่อนี้เลยค่ะ นอกจากจะมีซีรีส์เป็นตอนๆใน Netflix นะคะ ก็ยังมีหนังสือด้วย เรามีเล่มที่เป็นนิยายนะคะ มีชื่อว่าสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดง ตัวเล่มนิยายเรายังไม่เคยเปิดอ่านเลยค่ะ นี่ก็คือเอามาถ่ายคลิปแล้วก็เพิ่งเปิดซีลเลยนะคะ เพราะว่าก่อนซื้อค่ะ คือเราได้ข่าวว่า Netflix เขาจะเอามาลงใช่ไหมคะ เราก็ไปซื้อเล่มนี้มาเลย คือคาดหวังว่าตัวเองจะอ่านก่อน แล้วก็ไปดูแต่สุดท้ายคือเราก็ดูแต่ใน Netflix อะค่ะ ซึ่งบอกตรงๆว่ามันน่าสนใจมาก ได้ทั้งเกร็ดความรู้ แล้วก็ถ้าในปัจจุบันนะคะ ในคดีต่างๆที่นางเอกกำลังเล่ามันก็จะใช้หลักทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่าด้วยโครงเรื่องค่ะมันเกิดในอดีต นางเอกก็จะมีวิธีในการเล่า แล้วก็รวมทั้งการสาธิตให้คนเชื่อ ก็จะมีหลากหลายมากเลยค่ะ ทั้งมีตัวละครที่ตลกมาก แล้วก็ด้วยพื้นเพตัวละครของนางเอกอะค่ะ มาจากในย่านโคมแดง เพราะงั้นก็จะมีในมุมมองของเหล่าหญิงสาวหรือบุปผาในโคมแดง แล้วก็มีเนื้อหาส่วนนี้ด้วย แล้วก็ความฝันของหญิงสาวเหล่านั้นก็คอยเฝ้าฝันว่าจะมีชายหนุ่มในฝันมาคอยไถ่ตัวพวกนางไป เราไม่รู้ว่าใน
เรา
Netflix มีการตัดเนื้อหาบางส่วนออกจากเล่มไปหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวคือชอบมาก แล้วก็สนุกมาก เลือกทางไหนก็ได้ทางนั้นได้ทั้งดูได้ทั้งอ่านเลย ใน Netflix ก็แต่ละอาทิตย์ก็จะลง1ตอนนะคะ ถ้าใครกลัวลงแดงก็ไปหาตามอ่านในหนังสือได้ ซึ่งในถ้าเป็นมังงะเป็นการ์ตูนนะคะ ก็จะแปลโดยอนิเมะแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนิยายก็จะแปลด้วย Phoenix ซึ่งล่าสุดเราเช็คมาแล้วว่ามี 9 เล่ม แต่ว่าตอนนี้ในมือของเรามีอยู่แค่ถึงเล่ม 3 เอง สงสัยต้องรีบไปซื้อเพิ่มแล้วล่ะค่ะ ถ้ามีเล่มไหนหรือว่าเรื่องไหนน่าสนใจอีก เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกนะคะ
ตอนนี้ต้องลากันไปแล้วค่ะ ต้องไปซื้อเล่มต่อๆเพิ่ม สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ